สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2566 นะคะ เรามาที่บ้านละเอาะ ตำบลเฉนียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เรามาที่อยู่ที่ร้านบอยพันธุ์ปลาสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในฟาร์มปลาว่ามีอะไรบ้างนะคะ FC นะคะ ไปกันเลยค่ะ อยู่ หานบอยพันธุ์ปลาสุรินทร์นะคะ เบอร์โทร 0801720110 นะคะ อยู่บ้านละเอาะเข้ามาเลยสี่แยกก็มา จะเห็นเลยนะคะ เพื่อน FC เข้ามาใน อันนี้นะคะ ก็จะ เดี๋ยวเรามาดูว่า วันนี้น้าบอยไม่อยู่อยู่แต่แฟนนะคะ เดี๋ยวเราไปถามกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะบอยพันปลาค่ะ
ค่ะมาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ จะสอบถามว่าหนูมีปลาอะไรบ้างคะ
และตอนนี้มีพร้อมขายก็มีปลานิลค่ะปลานิลแปลงเพศค่ะปลาเสื่อม
ปลาเสื่อม
จ้ะปลากดเหลืองปลาหมอปลาบึกค่ะ
ปลา อ๋อ
ปลาดุกบิ๊กก็มีค่ะ
วิกุยนะคะ
ประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราดูปลา
จ้า
นี้ก่อนก็ได้
อันนี้ปลา
ปลาหมอจ้ะ
อันนี้ปลาหมอนะคะ ปลาหมอ น้องพอบอกราคาให้กับลูกค้าได้ไหม
ราคาเนี่ยแจ้งมันบอกตรงๆเลยไม่ได้เพราะราคามันจะขึ้นอยู่กับขนาดเดี๋ยวแจ้งไปเดี๋ยวบอกว่าเออทำไมออกคลิปบอกราคาเท่านี้ค่ะปลาจะขึ้นอยู่กับขนาด
บอกตรงๆเลยไม่ได้ อ๋อ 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 ขนาดนะคะอืม
ใช่ค่ะขนาดและก็ ความตัวใหญ่ตัวเล็กอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับขนาดเลยถ้าแล้วแต่เรามาเจอช่วงไหนว่าเป็นปลาไซส์ใหญ่ก็ราคาจะสูงขึ้นแต่ปลาไซส์เล็กก็ราคาก็จะถูกลงค่ะ
อ๋อนะคะอยู่กับขนาดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อืม อืม
ตาม
และจำนวนที่ลูกพันธุ์ปลานี้ปลาไหนที่ออก คือเป็นฮิตที่สุดนะคะช่วงที่ทำพันธุ์ปลามา
ที่ จริงๆมันแล้วแต่ช่วงค่ะถ้าขายดีเลยก็จะมีปลาหมอปลาดุกบิ๊กอุยปลานิลแปลงเพศก็ปลากดเหลืองค่ะ
อ๋อ ปลากดเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะถ้าดีเลยก็คือสามสี่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นปลานิลแปลงเพศอันนี้ก็ขายดี
อันนี้ก็ขายดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปลานิลแปลงเพศนี้ดีอย่างไรคะ
ข้อดีของมันใช่ไหมคะเวลาเราเอาไปขุนเนี่ยปลาพวกนี้มันจะขุนง่าย
อืม อือหือ
มันจะขุนง่ายมันจะตัวใหญ่ตัวใหญ่ดีอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันกินอาหารสมบูรณ์เต็มที่ก็จะใหญ่ไว
อืม
ค่ะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือปลาพวกเนี้ยถ้าเป็นปลานิลนะถ้าเราเลี้ยงในบ่อเนี้ยใช่ไหมคะ
ในบ่อใช่ไหมคะอ่ะ
มันไม่ปีนพอดีคือมันไม่ปีนถ้ามันตัวใหญ่แล้วโอกาสที่ถ้าเราไว้นานขึ้นมันก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นได้อีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ค่อยหายจ้ามันบ่ค่อยหายมันบ่ผิดกัน
อ่ะ อ๋อใช่ไหมคะ อ๋อเหรอคะ นะคะปลานิลแปลงเพศเนาะ เขาก็จะฮิปปลานิลแปลงเพศคือตัวจะเสมอกันเนาะ
เอ่อ
หรือยังไงคำว่าแปลงเพศของเขา
เป็นเพศก็คือเป็นปลาที่ ได้รับฮอร์โมนเพื่อแปลงเพศให้เป็นเพศผู้
อือหือ
ค่ะเขาจะไม่มีลูกในช่วงปีแรกๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าหลังจากนั้นอาจจะมีหลุดบ้างอย่างเงี้ย
อือหือ อ๋อเหรอคะ
ค่ะแต่เราก็ขุนไปก่อนมันก็จะได้ตัวใหญ่
ค่ะ ปลานี้ตัวผู้จะ
แปลง
ตัวโตกว่าตัวเมีย
ค่ะเป็นปลานิล
นะคะโอเคค่ะ นะคะเพื่อนๆ FC ก็ของน้องก็มาดูได้นะคะปลานิลแล้วก็ปลากดนะ
อันนี้ปลาที่กำลังแบบฮือฮามากตอนนี้คนหาเยอะ ลูกค้าหาเยอะอันนี้ปลาเสื่อมจ้ะ
ปลาเสื่อมโอ้
แมนจ้ะ
ใช่ใช่ใช่ปลาเสื่อม
คนหาหลายถ้าเป็นปลา
หาหลายนะลูก
จ้ะ
อือหือ นี่นะคะปลาเสื่อมนะคะปลาเสื่อมก็มีนะคะเพื่อนๆ FC
ตามรอบ
เรา หนูเลี้ยงมานานแล้วเหรอลูก
หนูไม่นานค่ะ ยังไม่ได้นานมากก็ประมาณที่ทำเพจมาก็ประมาณเกือบ5
บอก
ปีค่ะ
5 ปีอ๋อ
จะ ได้รับ แบบคำแนะนำจากผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะให้คำแนะนำมาเรื่อยๆแล้วก็การได้ไปเจอลูกค้าปีหนึ่งเราเจอลูกค้ากันเยอะมากๆมันก็เลยได้ความรู้เอามาแบ่งจากคนนี้เอามารวมๆกันอ๋อเราก็ตกผลึกเป็นปลานี้เลี้ยงแบบนี้นะได้ปลานี้เลี้ยงแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้
อืมอืม อืม อ่า อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
จะเอามาแล้วก็เพื่อส่งต่อ
ค่ะ
ให้ลูกค้า
อ๋อ
ในการเลี้ยงอีกทีจะดูแลเรื่องนี้เป็นหลักค่ะบอยพันธุ์ปลาจะดูแลเรื่องของความแข็งแรงของลูกค้าการเลี้ยงยังไงให้ได้ผลมากที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะจะไม่ได้เน้นขาย
อือหือ อ่า นะคะ อ่า
โดยตรง
และก็อุปสรรคในการทำพันธุ์ปลาคะเลี้ยงปลานี้เจอปัญหาอะไร
มาก
มากที่สุดนะสำหรับผู้ประกอบการค่ะ
ในเชิงของการขายเหรอคะ ค่ะในเชิงของการขายการดูแลความแข็งแรงของปลาสำคัญมาก
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าถ้าความแข็งแรงไม่ได้เวลาเราส่งถึงมือลูกค้าอย่างเงี้ย พอได้ความแข็งแรงไม่ได้ปลามันก็ไม่แข็งแรงถ้าเอาไปเลี้ยงมันก็จะเลี้ยงยากมันมีการตายระหว่างทางด้วยหนึ่งอาจจะเป็นปลาที่อยู่ตรงนี้แข็งแรงดีแต่การขนส่งคือลูกค้ามารับเอง
อืม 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 อืม
แดดฮ้อนเอาไปกว่าจะถึงหรือการ เราไปจอดพักรถนานๆแล้วมันโดนแดด
อืมอืม
จัดๆกว่าจะได้เทปลาออก จากถุงอะค่ะมันทำให้ความแข็งแรงน้อยลงอยู่แล้ว
จ้ะ อืม
ค่ะ
อืมก็นี่คือปัญหา
ในค่ะของลูกค้าส่วนใหญ่แล้วก็การเตรียมบ่ออย่างเงี้ยค่ะเอาปลาไปในบ่อมีปลาเก่าปลาเดิมอยู่แล้วเราไม่ได้เอากระชังลงเพื่ออนุบาลตัวเล็กแต่เอาไปเทเลยซึ่งในนั้นเราไม่รู้อยู่แล้วว่ามันมีปลาช่อนไหมมีปลากินเนื้ออื่นไหมก็ลงไปก็คือให้อาหารมันนะคะปลาใหญ่มันก็ต่อกินปลาเล็กมันก็ไม่เหลือ
ของลูกค้า อืม อืม ใช่ อ๋อ
ค่ะ
อันก็ไม่เหลือใช้นะคะ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ปัญหาผู้เลี้ยงนะคะ
ปัญหาผู้เลี้ยง
ผู้ประกอบการเจออะไรไหมเจออะไรที่หนักๆไหม
เจออะไรไหม หนักหนักไหม
คือ ในปัญหา
ปัญหาที่เจอหนักๆเนี่ยแหละค่ะเวลาการดูแลเนี่ยค่ะความแข็งแรง
อืม อืมความเป็นหนัก
เราต้องให้ความแข็งแรงกับลูกค้ามันต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนถ้าได้ความแข็งแรงเราถึงออกของได้แต่ถ้ามันไม่แข็งแรงเรารู้อยู่แล้วว่าไม่แข็งแรงแต่เราเอาของที่ไม่แข็งแรงออกให้ลูกค้าเลย
ก็ ใช่ อ๋อ เราก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ก็คือ
มันเสีย
มันตอบกลับมามันเสียใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อนะคะนี่ก็คือจุดดีของ น้องบอยนะคะเพราะว่าบอยพันปลาเพราะว่าเขาจะมีชื่อเสียงนะคะเราก็เห็นอยู่ตามเพจตามอะไรแล้วนะคะเราก็เลยอยากมาเห็นที่บ้านนะคะก็น้องเขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษา ให้กับผู้ที่จะเลี้ยงนะคะเอาปลาใน แบบไหนแบบไหนนะคะก็ปรึกษาน้องได้แนะนำ
ค่ะจะแนะนำยินดีให้คำแนะนำเบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะ
เบื้องต้นให้นะคะ
ค่ะ ให้ได้ผลในการเลี้ยงมากที่สุดให้ได้ประโยชน์กับลูกค้า
อืม อืม
มากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ ปัจจุในบ่อช่วงนี้มีกี่ปลาคะปลา
ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวจริงๆแล้ว
อืม
หน้านี้ถ้าพูดกันจริงๆแล้วไม่ควรเลี้ยงปลาแต่มันจะมีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งที่พอฤดูฝนเขาเลี้ยงบ่ได้น้ำมันท่วมค่ะเขาก็เลยเลี้ยงมาเลื่อนมาหน้าหนาวก็เลยบอกว่ามันบ่ค่อยใหญ่บ่เป็นหยังแต่ให้ได้ลงไปแล้วก็เราไปกินกันเดือนเมษาคือก่อนสิเขาหนาฝนเมษาพฤษภาเนี่ยไปกินกัน
อืมอืม แมน ใช่ใช่อ๋อ อ๋อ อ๋อ ใช่ ใช่อ๋อค่ะเขาก็เลยจะมาเลี้ยง
ใช่
หน้านี้หน้าหนาว
หน้าหนาวค่ะ ใช่ใช่เป็นแบบนี้
ใช่ อาจจะอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อเลี้ยงปลาดุกหรือเปล่า
ได้ค่ะปลาดุกปลาหมอได้
อืม อืมหน้าหนาวเราควรเลี้ยงปลาดุกเนาะ ปลาดุกกับปลาหมอจะดีกว่านะ
จากปลาดุกมัน จ้ะ แม่
ตามที่อันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบ่อปลาดุกหน่อยนะคะ
ปลาดุก
ค่ะ
เดี๋ยวปิดก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะ
อันนี้คือปลา
ดุกบิ๊กอุย
บิ๊กอุยนะคะ คือเลี้ยงได้ตลอดปีนะคะปลานี้เป็นปลาเศรษฐกิจคือไม่เคยตกตลาดไม่เคยตกเทรนนะคะ อันนี้เลี้ยงได้ทั้งหน้าฝนหน้าหนาวเราดูแลแต่ว่า ไม่ให้น้ำท่วมก็พอนะคะเลี้ยงในบ่อดินก็ได้นะคะเขาจะนิยมเลี้ยงกันตัวใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้
ตัวนี้หน้าบอกขายอยู่1 บาท 20 สตางค์ค่ะ
1 บาท 20 ตังค์ถ้ารุ่นนี้นะคะ
ค่ะตามสั่ง
ค่ะ1 บาท 20 ตังค์คือรอดรอดเลยนะนี่
<laughs> ใส่กระชังเลี้ยงได้
ใช้กระชังเลี้ยงได้เลยนะคะ โอ้นะคะอันนี้กี่พันคะนี่กะได้ไหม
ขายไปเยอะแล้วค่ะเหลือไม่ค่อยเยอะหรอก
ขายไปเยอะแล้วนะคะอือฮึ ก็นี่นะคะก็มาได้นะคะที่บอยพันป่านะคะเพื่อนๆก็ search ดู ที่เบอร์ที่เพจเลยเพจบอยพันปลาได้เลยนะคะเพื่อน FC ฟาร์มน้องเขาจะดังนะคะได้เลี้ยงปลาตัวโตนะคะเราเห็นปลาตัวโตวันนั้นแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสเพราะติดงานช้างอยู่เลยไม่ได้มานะคะก็เลยมาอ่ะได้มาเห็นละเดี๋ยวถ้ามีปลาช่วงตัวโตเดี๋ยวป้าตะวันรัศมีจะมาดูอีกทีนะคะ
ยินดีค่ะก็
ค่ะ
ถ้าใครมือใหม่หัดเลี้ยงก็โทรมาสอบถามวิธีการได้ยินดีให้คำแนะนำในการเลี้ยงแบบฟรีเลยนะคะเราไม่ได้คิดค่าบริการอะไร
อืม อืม
ให้คำแนะนำฟรี
ค่ะ
อยากให้เลี้ยงและปลายทางก็คือเลี้ยงแล้วต้องได้กินปลา
จ้ะ
สำหรับตัวหนูนะหนูมองว่าการเลี้ยงแล้วได้กินปลาเลี้ยงเพื่อแบ่งปันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ใช่อ่าค่ะ อืมค่ะค่ะเอามีอะไรฝากเลยกับผู้ FC 20,000กว่าคนในวันนี้ให้
ฝากนะคะการเลี้ยงปลาเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องยากปลาน่ะถ้าเข้าใจวิธีการทุกอย่างง่ายหมดเลยค่ะศึกษาก่อนนิดนึงแล้วค่อยเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงเยอะเลี้ยงน้อยๆอาหารจะเป็นตัวควบคุมว่าปลาจะโตมากโตน้อยเราไปเรียนรู้กันก่อนถ้าได้เยอะๆเก่งแล้วเราค่อย
อืม
ขยายเพิ่มได้ค่ะ
ค่ะนี่คือเคล็ดลับนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องทำอะไรก็ตามนะคะเพื่อนๆ FC ก็ต้องเรียนรู้วิธีทำให้รู้ก่อนนะคะค่อยศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ ผลสำเร็จก็จะตามมานะคะขอบคุณ
น้องค่ะค่ะชื่อน้องค่ะ
น้อง คุณน้องนะคะแฟนของคุณบอยด้วยวันนี้ที่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แนะนำนะคะให้เราได้มาเยี่ยม บอยพันปลาในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ในนามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณน้องบอยนะคะ ขอบคุณคุณน้องด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้เราได้ รีวิวนะคะ พันปลาในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอขอบคุณคุณน้องแล้วก็คุณบอยพันปลาสุรินทร์ด้วยนะคะ ที่ อนุญาตให้เราได้มารีวิวในฟาร์มในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แวะมา เยี่ยมบอยพันปลาขอวิธีการเลี้ยงและก็ศึกษาวิธีการเลี้ยงปลาได้ อยู่บ้านละเอาะหมู่ อะไรเนาะ
8ค่ะ
หมู่8 หมู่18ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
18
ขอบคุณคุณน้องมากเลยค่ะนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเพื่อน FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมที่ฟาร์มใหม่ในที่ใหม่ๆต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ